ครับสวัสดีครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda CB 300F นะครับ รถคันนี้ใช้มือเดียวนะครับ สวยครับคันนี้สวย ยางใหม่กิ๊บเลยนะครับเนี่ย ยางใหม่กิ๊บเลย ยางใหม่เลยนะครับระบบเบรก ABS นะครับตอนนี้นี่ฮะ ABS เขาเขียนไว้เลย ABS นะครับ นี่ครับ ดูรอบๆคันก่อนฮะชุดสีสวยนะครับถังไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ แต่มีแบบขูดขีดไอ้แถวๆนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยเงี้ยเนี่ย โดนอะไรนิดหน่อยนี่แค่นั้นเองฮะ แต่เราบอกรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ ภาษี64นะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับสเตอร์ใหม่อยู่นะครับสเตอร์ใช้ได้อีกนานนะครับ ชุดสีสวยนะครับนะฮะ รถใช้น้อยนะครับคันนี้ ซีลโช้คหน้าไม่มีแตกนะเนี่ยให้ดูก่อนนะครับนี่ 300F นะครับ แต่ขายถูกมากเลยขายเท่ากับ150เลยนะเดี๋ยวบอกราคาไปตกใจแน่เลยฮะดูไมค์ก่อนดูไมค์ก่อน นี่ครับ ไมค์ใช้ไป 13,000นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวกดสตาร์ทให้ดู นี่ครับรถสตาร์ทติดแล้วนะครับเดินเบานิ่งๆเลยนะครับเงียบๆตึกๆเลย แน่นๆเลยครับ เอาละครับราคา นี่ฮะ รถสตาร์ทติดแล้วนะดูนะครับนี่ฮะไฟติด เอาเลยครับราคา 49,900 บาทฟังไม่ผิดครับโทรมาได้เลยครับ 089-136-8745 นะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย 2/2 หมู่ 1 อำเภอแม่สายนะครับ ส่งได้ทั่วนะครับรถใช้มือเดียวภาษี64นะครับ พร้อมซิ่งครับผมดู พร้อมขึ้นดอยได้เลยฮะรถคันนี้ยังไม่เคยขึ้นดอยนะครับ พาไปขึ้นดอยหน่อยแน่ดูครับหน้าเครื่อง ใสๆกิ๊กๆเลย ราคาโคตรถูกเลยนะ หาถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะสภาพนี้ สนใจรีบโทรเลยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูครับผม